นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ป๋าอยากได้ ข้อเสนอสูงลิบ หรือ 3 บิ๊กพรีเมียร์ลีกเตรียมยื่นซื้อกวาร์ดิโอ ข่าวลือซื้อขายรายงาน 3 ทีมใหญ่จากพรีเมียร์ลีกเตรียมยื่นข้อเสนอก้อนโตเพื่อขอซื้อตัวเซนเตอร์เนื้อหอมโคแอต ฟุตมาร์คโตสื่อกีฬาเกี่ยวกับข่าวซื้อขาย รายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมยื่นข้อเสนอในระดับ 90-100 ล้านยูโรเพื่อขอซื้อตัวยอสโก กวาร์ดิโอ โดยปราการหลังวัย 20 ปีกำลังมีฟอร์มดีกับโครเอเชีย หลังเป็นกำลังหลักเล่นเกมรับจนพาทีมมาถึงรอบรองชนะเลิศฟุตบอลโลกแล้ว ทั้งนี้กวาร์ดิโอเริ่มสร้างชื่อกับไลซิกมาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้ว และในฤดูกาลนี้เขาลงสนามให้กับสโมสรไปแล้ว 19 นัดทำได้ 1 ประตู และพาทีมเก็บได้ 8 คลีนชีต นั่นทำให้เป๊ป กวาร์ดิโอลากระตุ้นบอร์ดบริหารเพื่อยื่นซื้อกองหลังวัย 20 ปีรายนี้มาร่วมทัพ แล้วยังมี 2 บิ๊กเนมที่เข้ามาร่วมวงแย่งตัว อย่างเพื่อนร่วมเมืองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซี เราไปทำความรู้จักกับนักเตะคนนี้ ใครคือยอสโก กาดิโอ กองหลังฟอร์มเด่นจากอาร์เบไลซิก ผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังดีๆสักคนในยุคนี้จัดว่าเป็นทรัพยากรที่หายากมากๆ เมื่อฤดูกาล 2021-2022 ที่เพิ่งจบลงไปมันก็มีผู้เล่นหน้าใหม่ที่เริ่มจะแจ้งเกิดจนเป็นที่รู้จัก นั่นก็คือยอสโก กาดิโอ ของอาร์เบไลซิก ในเมื่อได้ชื่อว่าเป็นกองหลังหน้าใหม่ที่น่าจับตามองอีกคน และก็มีข่าวผัวพันกับทีมใหญ่ด้วย ดังนั้นวันนี้สิ่งที่ผมจะนำเสนอ นั่นก็คือการพาทุกคนไปทำความรู้จักกับผู้ชายคนนี้ ที่ชื่อยอสโก กวาดิโอ ยอสโก กวาดิโอเกิดเมื่อวันที่ 23 มกราคม ปี 2002 ที่กรุงซาเกร็บ ประเทศโครเอเชีย ปัจจุบันอายุ 20 ปี มีส่วนสูง 185 เซนติเมตร หรือ 6 ฟุต 1 นิ้ว ถนัดเท้าซ้าย ประจำการในตำแหน่งกองหลัง ปัจจุบันสังกัดอยู่กับทีม RB ไลซิกได้สวมเสื้อหมายเลข 32 โดยตอนนี้เป็นเอเย่นที่อยู่ในเครือของมายานซิซิส โดยเส้นทางค้าแข้งของเขา ยอสโก กวาร์ดิโอได้เริ่มต้นเส้นทางการเป็นนักฟุตบอลอาชีพตั้งแต่ 7 ขวบ เมื่อคนเป็นพ่ออย่างติโฮเมียน ที่ครั้งหนึ่งเคยค้าแข้งสมัครเล่นที่โยวิกราดได้เป็นคนพาเขาเข้าไปอยู่ในแคมป์อะคาเดมี่ของสโมสรเทรนยาฟกาเมื่อปี 2009 และในช่วงนั้นเอง ด้วยผลงานที่เข้าตา มันก็ทำให้สโมสรชื่อดังในประเทศโลโคโมติวาและดินาโมซาเกร็บให้ความสนใจ ก่อนที่ท้ายที่สุดเจ้ากวาดิโอจะตอบตกลงเข้าไปเป็นครอบครัวของดินาโมซาเกร็บ เดิมทียอสโก กวาดิโอด้วยการเป็นผู้เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายและมิดฟิลด์ตัวกลาง จนกระทั่งดาลิบอร์ โปรลูเกสโค้ชทีมอะคาเดมี่ดินาโมซาเกร็บได้จับเขาโยกไปยืนในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ก่อนจะค้นพบว่านั่นคือตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุด ว่ากันว่าตอนนั้นผลงานของเขาได้ไปเตะตาทีมดังๆ มากมายทั่วยุโรปไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ บรูเซียดอร์ทมุนด์ อาร์บีไลซิก บาเยิร์นมิวนิก อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม อินเตอร์มิลาน และโรม่า ฤดูกาล 2018-2019 ยอสโก กาดิโอ มีบทบาทสำคัญอย่างมากในทัวร์นาเมนต์ยูฟ่ายูธลีก ที่พาดินาโมซาเกร็บตีตั๋วไปถึงรอบก่อนรองชนะเลิศ ก่อนจะพาทีมพ่ายแพ้ในการดวลจุดโทษให้กับเชลซีไป 2-4 แบบน่าเสียดาย และนั่นก็ทำให้โค้ชทีมชุดใหญ่อย่างเนนัทเบลิกาเรียกตัวขึ้นไปมีประสบการณ์กับทีมชุดใหญ่ ในดินาโมซาเกร็บ ยอสโกได้โอกาสประเดิมสนามให้กับดินาโมซาเกร็บทีมชุดใหญ่ในวันที่ 18 ตุลา 2019 นัดที่เอาชนะโกริกาไป 4-2 โดยได้ลงสนามมาเป็นตัวสำรอง ในนาทีที่ 87 แทนที่ของมาริโอกาฟราโนวิช และในเกมลีกนัดที่ 2 ของเจ้าตัว ยอสโกก็สามารถเปิดซิงประตูแรกในเสื้อของดินาโมซาเกร็บได้ทันที และนั่นคือประตูชัยที่พาทีมเชือดอินเตอร์ซาเบรซิส 1-0 ด้วย ผลงานในอาร์บีไลซิก ฤดูกาล 2021-2022 กับครั้งแรกในชีวิตบนเวที 5 ลีกดังของยุโรป ยอสโก กวาดิโอ พี่แกก็ได้ประเดิมสนามให้กับอาร์บีไลซิกในนัดที่ถล่มสตุตการ์ดไปถึง 4-0 และจากนั้นเจ้าตัวก็ได้มีโอกาสเป็นตัวจริงในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแบบยาวๆ โดยได้โอกาสลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบลึกก็ตอนที่อยู่ดินาโมซาเกร็บได้โอกาสรับมือและเผชิญหน้ากับทีมดังๆมากมายไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ คลับบรูชและปารีสแซงต์แชร์กแมง ถึงแม้สุดท้ายจะต้องผิดหวังไปเมื่อต้องตกรอบ แต่ในหนทางของรายการอย่างยูโรปาลีกยอสโกก็มีส่วนอย่างมากที่พาไลซิกไปไกลถึงรอบชิงชนะเลิศ ก่อนจะโดนกลาสโกเรนเจอร์ยัดเยียดความปราชัยให้ด้วยสกอร์2-3 อย่างไรก็ตาม ถึงแม้จะต้องผิดหวังในรายการระดับยุโรป แต่ก็ไม่ถือว่ามือเปล่า เพราะในฤดูกาลนี้ไลซิกสามารถเถลิงบัลลังก์แชมป์ DFB โพคาได้เป็นครั้งแรกบนหน้าประวัติศาสตร์สโมสร จริงอยู่ที่ไลซิกอาจจะมีผลงานไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไรนักในปีนี้จากความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเสียกุนซือคนเก่งอย่างจูเลียน นาเกลมัน รวมไปถึงตัวผู้เล่นดังๆอย่าง ดาโย อูปาเมกาโน อิบราฮิมา โกนาเต้ ฮานวอฟ รวมไปถึงมาเชล ซาบิเซอร์ แต่ท้ายที่สุดแล้วไลซิกก็ยังสามารถจบ top four ได้ แถมยังเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกที่ 37 ประตูเท่านั้น เทียบกับบาเยิร์นมิวนิกแล้ว ด้วยแน่นอน จุดนี้ต้องยกเครดิตให้กับยอสโก กวาร์ดิโอด้วยเช่นกัน สไตล์การเล่นยอสโก กวาร์ดิโอเป็นผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กที่ถนัดเท้าซ้าย จัดว่าเป็นประเภทผู้เล่นที่หายากมากๆในยุคนี้ มีรูปร่างสูงใหญ่ พละกำลังเหลือเฟือ สามารถรับแรงปะทะและเล่นลูกกลางอากาศได้เป็นอย่างดี มี skill การอ่านเกมและการตัดเกมที่ยอดเยี่ยม เข้าถึงบอลไว แถมยังมีจุดเด่นเรื่องการวางบอลยาวอีกด้วย แต่ในทางกลับกันก็ถือว่าเป็นนักเตะที่มีความคล่องตัวไม่มากนัก เพราะนอกจากตำแหน่งปราการหลังแล้ว ที่พี่แกสามารถโยกไปเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายหรือมิดฟิลด์ตัวรับ ก็ได้เหมือนกัน เรียกว่าได้เป็นแข้งแบบสารพัดประโยชน์ในยุคนี้เลย และสื่อเยอรมันต่างก็เอาชื่อของเขาไปเปรียบเทียบกับดาวิดอาลาบาด้วยเช่นกัน และทีมที่ให้ความสนใจในตัวของเขา ถ้าไม่นับถึงช่วงสมัยตอนที่อยู่กับ Academy Dinamo Zagreb ที่ได้รับความสนใจจากหลายๆทีม ถ้าเอาแค่ช่วงหลังๆนี้ บอกเลยว่าทีมดังๆก็ให้ความสนใจในยอสโกไม่น้อยเลยทีเดียว อย่างเช่นลีดยูไนเต็ดที่เคยพยายามทาบทามช่วงปีก่อน ทว่านักเตะนั้นเลือกปฏิเสธและย้ายไปอยู่กับอาร์บีไลซิกแทน หากเป็นสถานการณ์ณตอนนี้ยอสโก กวาร์ดิโอกำลังได้รับความสนใจจาก2ทีมดังจากกรุงลอนดอน นั่นก็คือเชลซีและท็อตแนมฮอตสเปอร์ ผลงานกับทีมชาติยอสโก กวาร์ดิโอได้โอกาสเป็นตัวแทนของทีมชาติโครเอเชียครั้งแรกเมื่อตอนปี 2016 ตั้งแต่ชุด U14 ปี ไล่มาจนถึง U16 U17 U19 และ U21 แต่โอกาสลงเล่นอาจจะไม่มากนัก เพราะได้ลงเล่นรวมกันไปแค่ 3 นัดเท่านั้น ส่วนประสบการณ์กับทีมชุดใหญ่นั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 6 มิถุนายนปี 2021 ที่แพ้ให้กับเบลเยียม0-1 โดยได้ลงสนามมาเป็นตัวสำรองแทนบอนา บาริซิสส่วนเกมที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริง นัดแรกนั้นเกิดขึ้นในวันที่แพ้ให้กับอังกฤษ0-1 ซึ่งเป็นเกมเปิดสนามของศึกยูโรปี 2020 ตอนนั้นเขาได้สร้างสถิติเป็นผู้เล่นโครเอเชียที่อายุน้อยที่สุดที่ได้ลงเล่นในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ ที่อายุ 19 ปี 4 เดือนกับอีก 21 วัน ก่อนจะมาเปิดซิงประตูแรกในเกมฟุตบอลโลกปี 2022 รอบคัดเลือกที่เอาชนะไซปรัส 3-0 เบ็ดเสร็จตอนนี้ยอสโก กวาร์ดิโอได้รับใช้ชาติให้กับทีมโครเอเชียไปแล้ว 10 นัดยิงได้ 1 ประตู และในตอนนี้คนที่พูดถึงยอสโก กวาร์ดิโอ อีวิก้า โอลิช อดีตกองหน้าทีมชาติโครเอเชียกล่าวว่าทุกๆคนพูดถึงเขาคนนี้หลายๆสโมสรต่างก็สนใจในตัวเขา เขาเป็นนักเตะมากพรสวรรค์วางบอลยาวได้อย่างยอดเยี่ยม เทคนิคก็ดี แถมยังมีสภาพร่างกายที่สุดยอดอีกด้วยสำหรับผมแล้ว การไปค้าแข้งที่บุนเดสลีกาถือเป็นก้าวที่สำคัญสำหรับตัวเขา มาคุส โครเซผู้อำนวยการของไลซิกกล่าวว่ายอสโก กวาร์ดิโอสามารถกลายเป็นการเซ็นสัญญาผู้เล่นกองหลังที่ยอดเยี่ยมที่สุดของยุโรปได้เลย แถมถนัดเท้าซ้ายด้วย เขาอายุยังน้อย แต่ยังสามารถพัฒนาตัวเองได้ และสามารถเก่งกว่านี้ได้อีกเยอะ เขาเป็นคนทุ่มเททำงานอย่างหนักใจรักในฟุตบอลมากๆ และนี่ก็เป็นเรื่องราว ส่วนหนึ่งของกองหลังเนื้อหอมอย่างยอสโก กวาร์ดิโอที่นำมาฝากแฟนๆให้ได้รู้กัน แฟนๆคิดเห็นอย่างไรกับกองหลังหนุ่มรายนี้ ถ้าเขาจะมาร่วมทัพเรือใบกับเรา ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน